กางเกงแพมเพิร์สซักได้นะครับเหมาะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่มีลูกน้อยนะครับที่กำลังจะเลิกแพมเพิร์สนะครับเจ้ากางเกงตัวนี้นะครับจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับพ่อบ้านแม่บ้านได้อย่างมากมากมากเลยนะครับเพราะมันสามารถซักและนำกลับมาใช้ได้อีกครับเพราะนั้นง่ายและสะดวกมากๆเลยครับผมตะเข็บตัวนี้นะครับจะไม่ระคายเคืองต่อผิวลูกน้อยของเราเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการดึงให้ดูนะครับว่ามันไม่ระคายเคืองยังไงนะฮะดูนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันเกิดรอยแดงหรือเปล่านะฮะดูนะครับดึงแรงขนาดนี้นะครับจะไม่เกิดรอยแดงบนผิวหนังของเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันปลอดภัยต่อผิวลูกน้อยของเรามากๆเลยนะครับผมกางเกงแพมเพิร์สตัวนี้นะครับทำมาจากผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับและมีการระบายอากาศที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม เห็นไหมครับไอ้น้ำจะขึ้นมาชัดเจนมากๆเลยนะครับเจ้ากางเกงแพมเพิร์สตัวนี้นะครับสามารถซึมซับน้ำได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่ามันซึมซับน้ำได้เยอะขนาดไหนนะฮะข้างล่างนี้นะครับเป็นกระดาษทิชชู่แห้งนะครับผมเราจะทำการเทน้ำให้ดูนะครับ โอ้โหซึมซับได้ไวมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามันรั่วซึมออกไปข้างนอกหรือเปล่านะครับ อ่าครับขอกระดาษทิชชู่หน่อยครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับ มันแห้งนะครับมันแห้งอยู่เลยนะครับมันจะไม่รั่วซึมออกมาข้างนอกนะครับเนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับเนี่ยอ่าคราวนี้เดี๋ยวมาดูกันครับมันซึมซับน้ำไปได้เยอะขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้โห ออกมาเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยเยอะจริงๆนะครับเนี่ยต้องเป็นเพิร์ตัวนี้นะครับซึมซับน้ำได้เยอะมากๆเลยนะครับดูนะครับกระดาษทิชชู่เปียกหมดเลยฮะและที่สำคัญนะครับปกตินะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับจะเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อแพมเพิร์สต่อเดือนนะครับเป็นหลักพันหลักหมื่นนะฮะแต่เจ้าแพมเพิร์สตัวนี้นะครับราคาเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะฮะได้ไปถึงสี่ตัวนี้นะครับเป็นแบบคละสีคละลายนะฮะแถมยังจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถ inbox หรือคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยครับผม